ซอครับผมอยากได้สร้อยตันตันทนทนสักเส้นหนึ่งอะครับระหว่างลายเบนซ์กับสี่เสาเอาไหนมันดีกว่ากันนะครับ
ซอจะอธิบายให้ฟังว่า2ลายนี้นะเป็นประเด็นที่ลูกค้าจำสับสนกันเยอะมาก ฝั่งซ้ายเป็นลายสี่เสาตัน ฝั่งขวาเป็นลายเบนซ์จ้ะเรามาดูสี่เสาตันนะ ทั้ง 4 มุม 4 ด้าน ลายจะเป็นลาย pattern เดียวกัน พอเวลาซอพลิกแล้วเห็นไหมคะ ลายในการถักทอเหมือนกันเลยทั้ง 4 ด้าน ส่วนลายเบนซ์ด้านนี้เป็นฝั่งลายแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งฝั่งลายจะเป็นการถักทอแบบนี้ค่ะ เท่ากับว่าทั้ง 4 ด้านจะมีทั้ง 2 ลายอยู่ในอันเดียวกันจ้าทีนี้การถักทอของลายแบบเบนซ์กับสี่เสาตันเนี่ยนะคะสี่เสาตันจะเป็นลักษณะที่เป็นเส้นแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวกันเป็นข้อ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 นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงตันและทน ซึ่งความหนาของเขาจะอยู่ที่ประมาณสัก 3 มิลได้ในขณะที่เป็นทองน้ำหนัก 3 บาทนะ เลือกขนาดน้ำหนักนี้จะได้ดูเห็นชัดเจนกว่านะคะ ถ้าเป็นแบบเบนซ์นะจ๊ะ หน้ากว้างของเบนซ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 5 มิลได้ค่ะ ขณะที่น้ำหนักมันเท่ากันนะคะ ลายสี่เสาตันก็จะเป็นสร้อยแบบตันดังนั้นความเล็กความใหญ่ของเขาจะค่อนข้างแตกต่างกันอยู่ที่ 2 มิลสำหรับน้ำหนัก 3 บาทจ้ะ ตัวสร้อยก็จะแอบมีเหลือบๆตัดๆเล็กน้อย ให้พอใส่แล้วแบบดูสวยงามนะคะ ใส่ได้แบบยาวๆ ตันๆเลยลายเบนซ์นะคะ จะเป็นลักษณะกึ่งตันกึ่งโป่ง จะมีความใหญ่ระดับหนึ่งก็ถือว่าไม่บอบบางนะ เพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ซอช่วยใส่เทียบดูให้หน่อยได้ไหมครับว่ามันต่างกันขนาดไหน
มานี่มานี่ใกล้ๆดูนี่เลย ด้านในจะเป็นลายเบนซ์ส่วนด้านนอกเนี่ยจะเป็นลายสี่เสาตันดูความใหญ่นะของการเปรียบเทียบนะคะสี่เสาตันเบนซ์จะกึ่งตันกึ่งโป่งจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าสี่เสาตันระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งความยาวของเบนซ์เนี่ยมันสามารถทำได้ยาวเพราะว่าเนื่องจากเป็นกึ่งตันกึ่งโป่งแต่ว่าถ้าเป็นสี่เสาตันเนี่ยจะทำได้ยาวมากไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเป็นลายตันดังนั้นนะคะ ใครที่ชอบแบบยาวมากๆนะสี่เสาตันอาจจะทำได้ยากสักนิดนึงเนาะหนักไม่เยอะมากก็จะทำได้แบบพอสวมคอแบบตึงๆนะคะ
โอ้ยถ้างั้นผมเอาเบนซ์ดีกว่าครับเพราะว่าผมตัวใหญ่
นี่ถ้ายังไม่แน่ใจมาลองที่ร้านของเราก่อนก็ได้นะที่รักสิริคลองหลวง